ผมว่าผมมีลักษณะนิสัยเหมือนแมวก็จะเป็นแบบ ซึมๆแบบนอนๆว่าเวลาง่วงเราก็จะสามารถหลับได้ตลอดเวลา ตอนแรกผมก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนิดนึง อย่างตอนซีรีส์วายคู่ของผมก็คือพี่มิวเขาเคยมีประสบการณ์การเล่นซีรีส์วายมาแล้ว เขาก็รู้ว่า เขาจะต้องทำยังไงให้เราไม่เครียดหรือว่า จะทำไงให้แบบเข้าหาเราได้ง่ายขึ้น มันมีเวิร์กช็อปครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่เหมือนกับทำลายกำแพงของผมกับพี่มิวเขาให้เล่นเป็น copy scene แล้วมันต้องมีซีนที่จูบกัน เราก็นั่งคิดทั้งคืน ถ้าเกิดสมมติเราไม่กล้าจูบ ครั้งเนี้ยเวลาเราไปหน้าเซตจริงๆอ่ะเราไปมัวแต่เขินทีมงานอีกหกสิบ ห้าสิบคนก็ต้องมานั่งรอเราจูบเราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราก็จูบจริงเลยทุกคนก็แบบตกใจเฮ้ยเอางี้เลยเหรอพี่มิวก็งงมันก็ทำให้เราไม่เขินอีกเลยหลังจากนั้นเวลาเล่นพวกแบบ love scene อะไรกับพี่มิวก็ ชิลเลยครับพอเราได้พบปะผู้คนได้ลองทำงานกับคนหลายๆรูปแบบแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเรียนรู้ในการใช้ชีวิตเราก็อาจจะ มาโลกส่วนตัวสูงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเรามัวแต่โลกส่วนตัวสูงอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้การทำงานของคนอื่นเนี่ยลำบากด้วย เอาจริงๆผมเป็นคนกวนมากนะครับกวนเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดกับผู้ใหญ่หรือว่ากับคนที่เรายังไม่สนิทเท่าไหร่เงี้ยแล้วผมจะเป็นคนที่ขรึมขรึมขรึมไม่ค่อยพูดลักษณะนิสัยเป็นแมวแล้วกันอาจจะมีมุมน่ารักน่ารักแบบขี้อ้อนเจ้าของอะไรอย่างงี้นิดนึงแต่ถ้าเป็นหมามันก็จะแบบ alert alert หน่อยผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นเวลาเจอแมวผมก็เดินไปเอ๊ะเล่นเมียวเมียวเมียวอะไรอย่างเงี้ย
แมวมาหาเนาะ
มามาครับมามา ตอนแรกผมคิดว่าเป็นดาราเรา ไม่จำเป็นต้องมีแฟนคลับก็ได้เพราะเราก็เป็นคนพูดไม่เก่งเวลาเจอพี่ๆแฟนคลับไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหรือว่าจะต้องทำไงแต่ว่าพอ เราได้เข้ามาทำงานตรงนี้จริงๆเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าการที่เรามีพี่ๆแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากเพราะว่า เขาสนับสนุนเราทุกๆอย่างทุกๆเรื่องอาจจะไม่ต้อง ดังที่สุดก็ได้อาจจะ ไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่แค่ตั้งใจในทุกๆงานที่เราได้รับจากคนที่เขาให้โอกาสเราแล้วเรารู้สึกเต็มที่กับมันรู้สึก happy เวลาเราทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เราประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นผมในทุกๆวันนี้ด้วยเราก็ยังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆตอนอายุสามสิบตอนนั้นผมอาจจะเป็น เป็นบทพ่อ เอาสามสิบเล่นบทพ่อไม่ได้ครับอ่าเป็นเป็นเป็นพี่ชายแล้วกันเล่นบทพี่ชายพ่อผมก็มีลูกตอนประมาณสามสิบนิดๆก็อาจจะเล่นบทพ่อก็ได้ครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ครับ สำหรับคนที่ทำงานในวงการบันเทิงแบบผมครับ เพราะฉะนั้นผมว่า step แรกในการบำรุงผิวและดูแลผิวเนี่ยค่อนข้างสำคัญครับ บางทีเราไปทำงานเงี้ยเราก็อาจจะเกิดความเครียด แล้วก็ต้องเจอแสงไฟเจออะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีริ้วรอยได้ โดยผมเนี่ยก็จะใช้ First Care เข้าไปช่วยปรับสมดุลผิวหน้าของเราด้วยทำให้หน้าเราเนี่ยอ่อนกว่าวัยหน้าดูเด็กว่างั้นแหละ ตอน สามสิบ ผมอาจจะยังได้เล่นเป็นพระเอกอยู่ก็ได้ <laughs>